ก็เลี้ยงลูกคล้ายๆเหมือนเพื่อนกันมากกว่า แต่ในความเป็นเพื่อนเนี่ยก็ต้องมีการ respect การเคารพเรื่องราวอะไรที่อาจจะเห็นไม่ตรงกันนะคะก็ให้เขาได้พูดได้เต็มที่แต่ในขณะเดียวกันเมื่อเราอธิบายเหตุผลไปแล้วต้องพยายามให้เขารับฟังในมุมมองของเราด้วยเขาสามารถคุยอะไรกับเราได้ทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การเรียนเรื่อง แฟชั่นเรื่องการฟังเพลงการเล่นกีฬาการคบเพื่อนก็จะเปิดโอกาสให้เขาเลือกในสิ่งที่เขาชอบเรียนนะคะยิ่งโดยเฉพาะอย่างเฟฟินเนี่ยก็เริ่ม รู้ตัวมากขึ้นว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรอยากจะเป็นอะไรอะไรเงี้ยก็อยากจะให้เขาได้เรียนในสิ่งที่เขาเรียนแล้วมีความสุขแต่ว่าสุดท้ายเขาจะเป็นอะไรอยากทำอะไรนะคะเข้ามหาวิทยาลัยคณะไหนหรือโตขึ้นอยากจะเป็นอาชีพอะไรก็ต้องปล่อยอิสระให้เขาเลือกสุดท้ายขอให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาชอบแล้วก็มีความสุขเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุดค่ะฝากติดตามพวกเราใน
Hello Education.
เย้